สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะในหัวข้อดูความฉลาดนะคะจากดวงดาวนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์หนึ่งเนี่ยนะคะที่ โหรนะคะโหรหรือว่าหมอดูเนี่ยนะคะเขาก็เอาไว้ดู สำหรับ ดวงชะตาที่เข้ามารับการพยากรณ์เนี่ยนะคะว่าสามารถดูได้เลยว่าดวงชะตานั้นเนี่ย เป็นคนที่เฉลียวฉลาดดีไหมเป็นคนที่มีไหวพริบดีไหมอะไรเงี้ยนะคะก็เอาไว้ดูได้ด้วยนะคะแต่ในที่นี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความเฉลียวฉลาดนะคะโดยที่เขามีกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะคะ โดยดูองศาของดาวพุธนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นคัมภีร์ สุริยาตนะคะสุริยาตที่เขาเปรียบเทียบหรือว่าเป็นกฎเกณฑ์นะคะที่เอาไว้ดูเปรียบเทียบคนว่าคนจะมีระดับสติปัญญาเฉลียวฉลาด แบบไหนนะคะเหมือนเหมือนว่าขนาดไหน ระระดับเล็กน้อยระดับปานกลางระดับเฉลียวฉลาดมากๆแบบสุดๆเลยอย่างเงี้ยเขาเอาไว้ดูตรงนี้ได้ด้วยนะคะโดยที่เขาจะดูองศาดาวพุธเปรียบเทียบกับองศาดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะ เริ่มต้นนะคะ บุคคลที่มีดาว มีองศาของดาวพุธ อยู่ห่างจาก องศาของดาวอาทิตย์ นะคะห่างกัน ศูนย์องศาถึงห้าองศา ก็คืออาทิตย์กับดาวพุธเนี่ย ห่างกันศูนย์องศาถึงห้าองศาเนี่ย เจ้าชะตานั้นจะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยเฉลียวฉลาดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ฟังแล้วก็ดูน่ากลัวจังเลยนะคะบางท่านนี้เกิดจิตตกขึ้นมาแล้วยุ่งเลยว่าอุ๊ยตายแล้วทำไมเราไม่ค่อยฉลาดเลยเหรออะไรเงี้ยฟังเอาเพลินๆดีกว่านะคะอย่าไปคิดมากนะคะ อ่าต่อไปนะคะกฎเกณฑ์ข้อที่สอง อ่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธอยู่ห่างกัน ระหว่างหกองศาถึงสิบองศา นะคะ อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดแบบปานกลางนะคะคือเริ่มฉลาดขึ้นมามากหน่อยนะคะจากอันอันแรกเนี่ยจะไม่ค่อยเฉลียวฉลาดเท่าไหร่แต่อันที่สองเริ่มเข้ามาสู่ปานกลางละนะคะส่วนข้อที่สามถ้าดาวอาทิตย์กับดาวพุธห่างกันสิบเอ็ดองศาถึงยี่สิบองศา เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนเฉลียวฉลาดมาก อ่า แล้วสุดท้ายนะคะสุดท้าย บุคคลที่มีดาวอาทิตย์ กับดาวพุธ ห่างกัน ยี่สิบเอ็ดองศา ถึง ยี่สิบแปดองศา เจ้าชะตานั้นถือว่าเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆนะคะเฉลียวฉลาดมากๆโดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะ บุคคลนั้นมีดาวพุธนะคะดาวพุธเข้มแข็ง ดาวพุธเข้มแข็งก็คือ ดาวพุธได้ตำแหน่งนั่นเองนะคะคือได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะหรือได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะหรือมีมาตรฐานอื่นๆได้ด้วยที่ว่าเป็นมาตรฐานในด้านดีนะคะก็ถือว่าดาวพุธได้ตำแหน่งที่ดีดาวพุธเข้มแข็งดาวพุธไม่ได้ตกที่เสียอย่างนี้ก็ถือว่าดีเลยนะคะแล้วจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากนะคะอันนี้กฎเกณฑ์นี้เราลองไปดูกันว่า ดวงชะตาของคนที่เข้ามารับ การพยากรณ์ของเราเนี่ยนะคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยดูคนใกล้ชิดหรือว่าดูตัวเราเองเนี่ยว่าระดับสติปัญญาเขา แบบไหนนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องไปจริงจังแล้วก็ไม่ต้องไปกล่าวหาใครนะคะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นหลัก กฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยนะคะก็เป็นวิชาสถิตินั่นเองนะคะ อยากให้แบบดูโดยรวมมากกว่านะคะ อะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็จะมีความยืดหยุ่นได้เช่นกันความถูกต้องอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะอย่างเงี้ยแต่ถือว่าเขาก็รวบรวมสถิติมาแล้วก็มีกฎเกณฑ์มาให้เราได้เรียนรู้กันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือกฎเกณฑ์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะเอาไว้มาฟังกันเพลินๆเกี่ยวกับการดูความเฉลียวฉลาดของแต่ละคนว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะแล้วก็นำไปปรับใช้ว่าถ้าเรา ระดับสติปัญญาไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ ก็ควรจะมีที่ปรึกษา มีกุญซือดีกว่านะคะก็ถือว่า ยังไงก็เป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะและมีสติมากๆนะคะจะทำอะไรก็ขอให้ รอบคอบนะคะอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์อย่าทำอะไรโดยใช้ ความรู้สึก เป็นใหญ่เนี่ยนะคะบางทีเราต้องดูอะไรหลายๆอย่างนะคะประกอบกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ